โดนๆ หมอลำใจเกินร้อยสิมาแสดงทางนี้
แม่นแล้ว
พี่น้องก็ต้องฟ้าวมาปูสาดหน้าฮ้านอยู่แล้ว เพิ่นย้านบ่ได้เห็นหมอลำ แต่ปานนี้มาปูไว้แล้ว ได้เมือเคิ่งหนึ่งก็มี
คือเมือ
คุณค่ะ คือเมือแล้วมันเข้าบ่ได้เนาะ พี่น้องอยากเห็นหมอลำคักๆ นี่ อีแม่นั่งอยู่ข้างหน้านี่ เห็นหมอลำชัดกะดอปูสาดใกล้ๆ
ชัดบ่แม่ หน้าเวทีนี่ชัดบ่ พู้นน่ะ
มึงคิดว่าซุมนั่งอยู่ทางหน้าสิเห็นหมอลำชัดอยู่ติ
เอา คือว่าจังซั่น
มึงเห็นบ่แหงนคอเทแลอยู่ เห็นแต่ใจเกินร้อย ซุมนั่งอยู่ทางหน้า มื้อเช้ากินยากระจายเส้นบ่ได้นี่
เป็นหยัง
ก็จะได้กินยา
ปวดเอ็นข้อเด้
แต่สิว่ามันใกล้คักโพด ขี้ดังบ่อยสิได้ใช่แล้วสิฟงใส่
ขอเสียงคนที่ยังไม่มีคู่หน่อยเร็ว
หลายแท้
สมน้ำหน้าแน่ผู้ให้หลายอะ
ขอเสียงคนบ่ทันได้เงินดิจิตอลแน่จ้า เอาคือพากันซัวแท้
เจ้าได้ไปคัน
บ่ กูก็บ่ทันได้ สแกนหน้าบ่ผ่าน
มึงฮู้จักว่าพี่น้องมาหลายๆ เขาเจ้ามาถ่าเบิ่งหยัง
เขามาถ่าเบิ่งเฮาตัวเนาะ
บ่
ไม่หยัง
เขาเจ้ามาถ่าเบิ่งน้องเพชรกับน้องพลอยเลยนี่
อีหลีติเดี๋ยวนี้ อีหลีบ่ยะโต
อีหลี
นี่บ่ ใส่ละ ขอเสียงแฟนคลับน้องเพชรน้องพลอยแน่จ้า
นั่นเสียกูบ่บัดนี้
อยู่ไสน้องเพชรน้องพลอย
นี่น้องเพชร นี่น้องพลอย
อย่าว่าเขาเว้ย
โอ้ย อีผีจีซีนมึงเอ้ย มึงจะมาน้องเพชรน้องพลอยแม่มึงหยัง มึงกับกูมาเป็นเพชรพลอย
เป็นหยัง
แม่นหยังครับ
ปอบก็เป็น
บ่ต้องบอกหยังหลาย ช่วงนี้ให้พี่น้องได้
อย่าฟ้าวให้กูถามข่าว
ถามข่าวพี่น้องแน่
มึงขับรถมาบ่มื้อนี้
ขับมาตัวเนาะ
มาเอาเองติ
มาเองอีปอบ คนก็แฮงหลายแฮงแต่มาฮอดค่ำ
หลงทางบ่
มาฮอดศรีณรงค์นี่
เออ
เออ
หาทางมาบ้านตะโกนบ่พ้อ ไปพ้อวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง กูว่าบักหลาไปบ้านตะโกนไปทางไหนกูว่า
เออ
เขาว่าจังไหนล่ะโต้ง
มันว่าปรัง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 
รู้เรื่องบ่
กูก็ว่าเออโอเค พ้อกันมื้อแลงเด้อกูว่า บาดมาฮอด
เออ
บาดมาฮอดนี่แหละ ข้างวัดนี่ล่ะ
เออ
เป็นหยังบัด
วัยรุ่นสามคนขี่มอไซค์กายวัดไปนี่ล่ะ
เป็นหยัง
มันฮ้องขึ้นบักแฮง
ว่าจังไหน
หมอลำมีแต่กะเทย หมอลำมีแต่กะเทย
อ๋อ มาสร้างมา
ศิลปินของเฮา ทีมงานศิลปินรุ่นใหญ่ออกมาสะก่อน เอา
ใหญ่ส่ำไหน
รุ่นดาวได้นี่ ดาวได้นี่
ดาวหยัง
ดาวโรย
ปกติช่วงนี้สิเป็นช่วงตลก อยากให้พี่น้องม่วนซื่นโฮเซล แต่ว่ามีข้อแม้เด้อ
ว่าจังไหน
ห้ามเต้น